ผมจะขอยกข้อโต้แย้งที่มีเหตุผลและทรงพลังอย่างมากซึ่งพระเจ้าได้ตรัสเอาไว้ในบทที่ห้าสิบสองของอัลกุรอานโองการที่สามสิบห้าและสามสิบหก พระเจ้าตรัสว่าหรือว่าพวกเขาถูกสร้างโดยความว่างเปล่าหรือว่าพวกเขาสร้างตัวพวกเขาเอง หรือว่าพวกเขาสร้างจักรวาลและโลก เปล่าเลยพวกเขาแค่ไม่เชื่อมันต่างหาก ทีนี้เมื่อเรามาดูโองการนี้มันมีความหมายเชิงตรรกะบางอย่างมันมีความเป็นไปได้บางอย่างในเชิงตรรกะบางสิ่งมาจากความว่างเปล่าได้ไหมบางสิ่งสร้างตัวมันเองได้ไหม หรือบางสิ่งเกิดมาจากสิ่งอื่นอีกทีนึง นี่คือสามสิ่งที่บ่งชี้ถึงมันและมันมีตัวเลือกที่สี่ซึ่งไม่ได้ถูกกล่าวไว้แต่เราจะไปถึงแน่นอนทีนี้เรามาวิเคราะห์โดยใช้เหตุผลเชื่อมโยงเข้าด้วยกันนะครับบางสิ่งมาจากความว่างเปล่าได้ไหมครับนำมาใช้กับจักรวาลจักรวาลมาจากความว่างเปล่าได้ไหม เออผมคิดว่าผมคงพูดว่าเกือบจะว่างเปล่าแต่มันก็ไม่ได้ว่างเปล่าจริงๆใช่ครับเพราะแม้แต่เอทิสก็เห็นด้วยว่าเกือบจะว่างเปล่าแต่มันก็ยังมีบางสิ่งอยู่ดีถูกไหมครับเพราะความว่างเปล่าในตัวมันเองไร้ศักยภาพความว่างเปล่าก็คือความว่างเปล่าถูกไหมอย่างไรก็ตามในอิสลามพระเจ้าเป็นเพียงผู้เดียวที่มีความสามารถในการสร้างสิ่งจากความว่างเปล่า ดังนั้นความไม่มีออกมาจากความว่างเปล่าแล้วบางสิ่งสร้างตัวมันเองได้ไหม คิดดูสิครับ อืม ได้ไหมเนาะอืมผมอาจจะให้คำตอบคุณได้นะแต่เพราะมันอาจจะสนุกกว่าที่คุณจะไปถึงมันด้วยตัวเองอืมใช่ใช่มันมีบางสิ่งที่พิเศษสำหรับอัลกุรอานที่พระเจ้าได้เชื่อมโยงเข้ากับการใช้สติปัญญาของมนุษย์โดยค่อยๆไปทีละขั้นทีละขั้นแล้วจึงสรุปผลแล้วตกลงบางสิ่งสามารถสร้างตัวเองได้ไหมครับโอ้ผมไม่รู้ว่าผมสร้างตัวเองไม่ได้อะแล้วจักรวาลสร้างตัวเองได้ไหม เอ่อคือข้อเท็จจริงผมสร้างตัวเองไม่ได้และผมเดาว่าจักรวาลก็คงไม่เพราะคุณใช้ความเข้าใจที่เป็นตรรกะพื้นฐานที่ว่าในการจะสร้างตัวเองคุณจำเป็นจะต้องดำรงอยู่ก่อนแล้วแต่ถ้าคุณดำรงอยู่ก่อนแล้วงั้นคุณก็ไม่ได้สร้างตัวเองเพราะคุณดำรงอยู่แล้วดังนั้นมันจึงเป็นพาราดอกที่ขัดแย้งกันดังนั้นเมื่อคุณดูที่ตัวเลือกแรกมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมาจากความว่างเปล่ามันไม่ได้แค่เป็นไปไม่ได้แต่มันย้อนแย้งในตัวเองด้วยซ้ำมันยิ่งกว่าเป็นไปไม่ได้เสียอีก ตัวเลือกถัดไปก็คือบางสิ่งถูกสร้างสามารถสร้างสิ่งอื่นได้ไหมดังที่พระเจ้าตรัสว่าหรือพวกเขาสร้างจักรวาลและโลกบางสิ่งที่ถูกสร้างสามารถสร้างสิ่งอื่นได้ไหมครับเออพ่อและแม่สร้างผมมาดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ เยี่ยม แต่ปัญหาสำหรับตัวเลือกนี้คือถ้าคุณดูให้ลึกลงไปอีกนะคุณยังสามารถถามได้อีกว่าอะไรสร้างสิ่งนั้นแล้วอะไรสร้างสิ่งที่สร้างสิ่งนั้นอีกทีนึงล่ะดำเนินต่อไปเรื่อยๆว่าอะไรสร้างสิ่งนั้นแล้วอะไรสร้างสิ่งที่สร้างสิ่งนั้นอีกทีนึงและถ้าคุณดำเนินอย่างนั้นตลอดไปเพื่อหาสาเหตุที่เป็นอนันต์ เราคงไม่มีทุกวันนี้ถูกไหม คุณไม่สามารถก้าวข้ามผ่านอนันต์หรือถอยหลังโดยไร้จุดจบได้ เออผมเคยได้ยินมายกตัวอย่างเช่นการเปรียบเทียบง่ายๆที่มีรถบัสแถวนี้ผมบอกว่าจะกลับบ้านโดยรถบัสแต่ผมไม่มีเงินเลยผมต้องการเงินเพื่อที่จะกลับบ้านโดยรถบัสผมพูดว่าเพื่อนขอยืมเงินหน่อยสิเราจะให้เงินนายไม่มีปัญหาเพื่อนรักแต่เราไม่มีเงินเลยเราคงต้องขอเงินคนด้านหลังและหากคนนั้นก็พูดแบบเดียวกัน
เนาะ เออ
และเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆผมจะได้ขึ้นรถบัสเพื่อไปถึงบ้านไหมครับ
โอ้เรื่องเงินอย่าถามผมนะ
ไม่ถูกไหม ดังนั้นจึงจะต้องมีสาเหตุแรกที่ให้เงินก่อน ในตัวอย่างเชิงเปรียบเทียบมันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบนัก
ใช่ มันจำเป็นต้องมีสาเหตุแรกก่อน
ดังนั้นความเข้าใจที่บางสิ่งถูกสร้างได้สร้างสิ่งอื่นอีกทีจึงมีจุดจบครับแล้วอะไรคือตัวเลือกที่สี่ซึ่งเป็นเพียงตัวเลือกเดียวที่เหลืออยู่ล่ะ
อืม
เราวิเคราะห์ไปหมดแล้วครับมันต้องมีผู้สร้างมีสิ่งที่ไร้สาเหตุเป็นสาเหตุถูกไหม
อืม ใช่ครับ
ซึ่งไม่ถูกสร้างถูกไหมและนั่นคือข้อสรุปที่เรามีเมื่อใช้สติปัญญาครับ
ใช่
คุณพอจะมีความเป็นไปได้อื่นเสนออีกไหม
ไม่ ผมไม่สามารถคิดถึงความเป็นไปได้อื่นอีกแล้วหรอกครับ ผมรู้ว่าคุณกำลังจะสื่อถึงอะไรนะในสิ่งที่คุณพูดแต่คือว่า เอ่อผมคงพูดว่าจริงๆผมไม่ได้เก่งวิทย์มากนักนะครับในการวิเคราะห์องค์การต่างๆเนี่ย
ใช่แค่ใช้เหตุผลครับ
ถ้าผมขอเปลี่ยนบทสนทนานิดนึงจะได้ไหมครับ
ผมคงพูดว่าเหตุผลที่ผมกลายเป็นเอทิสต์นั้นมันไม่ได้เป็นเพราะวิทย์มากนักหรอก แต่มันเป็นเพราะผมรู้สึกว่าศาสนาไม่ได้แก้ปัญหาส่วนตัวที่ผมมีจากประสบการณ์ของผมเลยเราจะคุยเกี่ยวกับสิ่งนี้ในตอนท้ายในเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวนะครับเราจะไปถึงมันแน่นอนครับ
เพราะผมไม่คิดว่าแม้แต่อิสลามหรือคริสเตียนหรือยูดายผมไม่คิดว่าพวกเขาแก้ปัญหาผู้คนเป็นการส่วนตัวได้
ไม่เป็นไรขอบคุณครับโอเค เราจะมาที่ประเด็นนี้อย่างรวดเร็วสำหรับคุณนะครับซึ่งเราจับประเด็นสั้นๆในเรื่องส่วนตัวที่ถือว่าสำคัญมากแต่ก่อนเราจะไปก่อนอื่นเราสามารถใช้ความรู้พื้นฐานเป็นอย่างน้อยจากเหตุผลมันไม่ได้เป็นข้อโต้แย้งเชิงวิทยาศาสตร์ที่แสดงให้แก่คุณข้อโต้แย้งมันตั้งอยู่บนหลักการหลักการตรรกศาสตร์นะครับสิ่งที่สามารถเข้าใจได้โดยสามัญสำนึกเรารู้สึกประทับใจอย่างน้อยไหมจากฐานของข้อโต้แย้งที่มีเพียงข้อสรุปเดียวคือมีสิ่งที่ไร้สาเหตุเป็นสาเหตุก่อนที่เราจะไป
โอเคแน่นอนครับผมสามารถเห็นด้วยกับมัน